สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนบิวตี้บล็อกเกอร์โพสต์ถึงพิมรี่พายเรียกว่าเป็นเน็ตไอดอลคนดังแม่ค้าออนไลน์ที่ปังปุริเย่ไม่ไหวแล้วล่ะครับสำหรับพิมรี่พายที่เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน 64 ที่ผ่านมาเธอได้ทำการไลฟ์สดขายของแต่จู่ๆก็มีลูกค้าท่านหนึ่งได้เข้ามาคอมเมนต์บอกพิมรี่พายว่าอยากให้สาวพิมรี่พายขายกล่องสุ่มเครื่องสำอางเพราะตัวเธอจะซื้อแล้วไปถ่ายคลิปทำคอนเทนต์แถมยังบอกด้วยว่าอยากให้มีกล่องสุ่มในราคา 100,000 บาทซึ่งเมื่อพิมรี่พายได้เห็นคอมเมนต์นี้ปุ๊บเจ้าตัวก็ถึงกับต้องเปิดกล่องสุ่มในราคา 100,000 บาททันทีโดยที่ไม่มีสินค้ามาวางให้ดูสักชิ้นเดียวแถมงานนี้ยังมีคนเข้ามาซื้อถึง600คนและไม่กี่นาทีต่อมาก็ปิดยอดที่ 1,000 คนจนได้ยอด100 ล้านบาทพร้อมทั้งพิมรี่พายยังเปิดยอดเงินโอนในมือถือให้ดูอีกด้วยล่าสุดสาว Nune noppaluck บิวตี้บล็อกเกอร์ที่ขอพิมรี่พายเปิดขายกล่องสุ่ม 100,000 บาทยังได้ออกมาโพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊กว่า #100 ล้านใน10 นาทีมีจริงเนื่องจากรอกล่องสุ่มนางมาร่วมเดือนนางไม่ขายสักทีวันนี้นางไลฟ์แล้วนางอ่านคอมเมนต์บ่อยมากแต่นางก็ไม่ขายให้เลยถือโอกาสแย่ๆไปถ้ากล่องละแสนแม่ขายไหมสรุปนางขายจ้านางเปิดร้านให้นี้ F คนเดียวแต่ F แล้วดันไม่ได้ F คนเดียวแม่ขายได้อีก 1,000 กล่องย้ำ 1,000 กล่องเชื่อแล้วว่าโลกนี้ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ถ้าเราพยายามทำมันมากพอพิมรี่พายพิสูจน์แล้วฟินละการได้ F ของแม่สะใจมากไว้จะทำคลิปเปิดแฮชแท็กกล่องสุ่ม 100,000 บาทว่ามีอะไรบ้างนะคะส่วนตัว plan ไว้ว่าจะนำเครื่องสำอางในกล่องมาขายเก็บเฉพาะแค่ที่ใช้แล้วรายได้ทั้งหมดจะนำไปบริจาคเผื่อชาติหน้าจะปังเท่าพิมรี่แฮชแท็กเชื่อมั่นและรวยต่อเป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ต่อเด้อแฮชแท็กรวยหนึ่งคนจี้บวกคนบ้าจี้เท่ากับ100 ล้านจบใครมาด่าว่าเอาคอนเทนต์เอ้าก็จะซื้อมาทำคอนเทนต์ไม่งงดีจะซื้อมาทำคอนเทนต์พิมพ์อยู่ในไลฟ์ว่าจะเอาไปทำคลิปขายหน่อยเป็นไรเข้าใจยากอะเราอะดื้อหรอเขาเปิดกันหมดแล้วอยากเปิดบ้างแค่นั้นเองซื้อก็ไม่ได้ยืมเงินมาซื้อค่ะงานนี้ที่แท้สาวนุ่นบิวตี้บล็อกเกอร์ก็เป็นจุดเริ่มต้นของกล่องสุ่มราคา 100,000 บาทนี่เองครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ